ดีโอเซตนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่า Part Property แล้วก็ Drawing Property กันนะครับ แล้วก็เอา property แล้วก็นำในส่วนของ property ที่เราตั้งค่าเนี่ยไปโชว์ในส่วนของ Title Box ใน Drawing ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องไปตั้งค่าในส่วนของตัวที่เป็น Part Template ของเราก่อนนะครับ โดย default แล้วเนี่ยเราเปิด Part ขึ้นมานะครับ แล้วในส่วนของตัวที่เป็นไฟล์ property เนี่ยเขายังไม่มีอะไรนะครับ เราต้องทำการตั้งก่อนนะครับ อย่างเช่น ผมต้องการลงในส่วนรายละเอียดที่เป็น drawing number นะครับ ก็พิมพ์ไปนะครับ drawing number นะครับ ก็ type ตัวอักษรก็คือเป็น text นั่นเองนะครับ อันที่2ก็อาจจะเป็นในเรื่องของตัวที่เป็น revision ก็ได้นะครับ ก็พิมพ์เข้าไป ว่า revision เท่าไหร่นะครับ ที่เราจะต้องการใส่ นะครับ type ก็คือเป็น text เหมือนกัน อันที่2ก็อาจจะเป็น drawing by นะครับ หรือว่าเป็นคนเขียนเอง W drawing by นะครับ ก็อาจจะเป็น text เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะใส่ชื่อเป็นชื่อผมไว้เอง นะครับ drawing number อาจจะเป็น 0-1-2 นะครับ ส่วน revision อาจจะเป็น 1.1 นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือในส่วนของตัวที่เป็น part property นั่นเองกดไป ดังนั้นผมก็ได้ส่วนตัวที่เป็น part property แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ทำการ save as เลยนะครับ แล้วเปลี่ยนในส่วนของตัวนี้เป็น part template นะครับ เพราะเราหลังจากนี้เราก็คือจะใช้ part template ตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้ part template ที่ชื่อว่า part -0 แล้วกัน ครั้งหน้าผมเขียน part ผมก็เลือกในส่วนตัว part template ตัวนี้ไปใช้งานนะครับ ทุกอย่าง property ก็จะถูกตั้งค่าเหมือนกับที่ผมทำเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นเราไปทำการตั้งค่าในส่วนของตัว drawing กันบ้างนะครับ เราก็ new ขึ้นมานะครับ เลือก drawing สักหนึ่งชีตขึ้นมานะครับ ผมว่าจะปรับไซส์นะครับ ตั้งค่ากระดาษตามที่ผมต้องการก่อนนะเช่นผมต้องการเป็น A3 ANSI landscape กดโอเคไปนะครับ แล้วเราก็ต้องทำการตั้งค่าเหมือนกัน เบื้องต้นนะครับ ผมกลับไปที่ตัว part ก่อนนะครับ ผมอาจจะเขียนโมเดลคร่าวๆไว้1ตัวนะครับ ก็คืออาจจะเป็นวงกลม cylinder ประมาณนี้นะครับ สูงสัก 20 นะครับ ซึ่งวงกลมวงนี้ผมก็คือทำ part property เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองดูกัน ก็คือใน part ตัวนี้ที่ทำไว้แล้วนะครับ ผมก็ save as model นะครับ ผมเซฟไปที่หน้า desktop แล้วกัน เซฟเป็น part ไป นะครับ ชื่อ part ผมอาจจะบอกว่าเป็น part 11นะครับ save ไป ประมาณนี้นะครับนะดังนั้นผมก็เอา part ที่ผมทำเนี่ยนะครับ make drawing ไปทำใน drawing ตัวนี้เลยนะครับ เราก็คือเราจะต้องมีในส่วนตัวที่เป็นเหมือน dummy ไว้ก่อนนะครับ ก็คือตั้งค่าไว้ก่อน 1 ตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ย Title box ยังไม่มีอะไรโชว์ขึ้นมาเลย ผม edit เข้าไปครับ คลิกเมาส์ขวา edit sheet เข้าไปนะครับ ในส่วนตัว revision อยู่นี่นะครับ drawing number ผมอาจจะทิ้งไว้ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมก็เลือกตัวที่เป็น annotation note ตัวนี้นะครับ มาวางเลยนะครับ revision อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับก็วางเข้าไป แล้วก็ใช้คำสั่งตัวนี้ครับ link to property เข้าไปนะครับเลือกเป็น model in view นะครับ ตรงนี้ก็คือใส่เป็น revision นะครับกดโอเคไปนะครับ ต้องการเพิ่มเติมก็เลือก note annotation note มาวางอีกอาจจะบอกว่าตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่เป็นอะไรครับ model in view แล้วก็เป็น drawing ก็ได้เป็น drawing number กดโอเคไปนะครับ อยากได้เพิ่มมากดโอเคใส่โน้ตอีกคนเขียนครับ drawing name นะผมก็ใส่ link to property เข้าไป model in view นะครับ drawing by กดโอเคไปนะครับผมอาจจะปรับไซส์ก็ได้ครับ ปรับไซส์ตรงนี้ให้เล็กลงประมาณสัก 10 มิลนะประมาณนี้ตัวนี้ครับประมาณนี้เข้าไปไซส์พวกนี้สามารถปรับได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ใหญ่ไปดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ปรับไซส์เหลือสัก 11 มิลละกันประมาณนี้เลข10ไปนะครับ ก็จะได้ตัวพวกนี้แหละ อันนี้เป็นตัว dummy ครับ ผมลบโมเดลทิ้งไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้ากระดาษเปล่า ผมทำการเซฟเลยครับ save as นะครับ แล้วก็เลือกเป็น drawing template เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็ใส่เป็น drawing นะครับ drawing -01นะครับ อันนี้คือ template ของผมนะครับแล้วผมก็กด save ไปนะครับ กดโอเคไป ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับ เวลาเราเขียน part เสร็จเราก็จะใช้ในส่วนของตัวที่เป็น drawing template ชื่อนี้นะครับ ที่ผมเซฟเข้าไปนะครับ ทีนี้เรามาเขียน part ใหม่กันบ้างนะครับ เริ่มเปิด part ใหม่ขึ้นมาเลย ใช้ part 0นี้ครับ ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้กดขึ้นมานะครับผมก็สร้างชิ้นงานเลยครับ ตามที่ต้องการผมสร้างสี่เหลี่ยมก่อนนะครับสี่เหลี่ยมของผมประมาณนี้นะครับผมก็ extrude ขึ้นมาประมาณนี้นะครับผมอาจจะตั้งค่าในส่วนตัว part property ครับ อาจจะบอกว่า drawing number ผมมีแค่ 2 หลักพอนะครับ0-3นะครับ revision ผมเป็น revision 1นะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนชื่อไปนะครับ ตัวนี้กีฬาโอเคประมาณนี้กดโอเคไป อันนี้คือคุณสมบัติของตัว part นะครับ หลังนั้นผมกด save model นะครับ ก็เซฟไปที่หน้า desktop ตั้งชื่อ part เลยครับ อาจจะเป็นชื่ออะไรก็ได้000ก็ได้ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ make drawing เลยครับ make drawing from part เลือกตัวที่เป็น drawing -01อันนี้คือ drawing ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นั่นไงนะครับกดโอเคไป เราก็ดึง part มาวางปกติของเราเลยนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปดูครับ สังเกตดูครับ ชื่อก็จะเป็นชื่อตาม part property ที่เราตั้งนะครับ ตัวที่เป็น revision เนี่ยก็เปลี่ยนเป็น revision 1ตามที่ผมตั้งค่าใน part เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็น drawing number นั่นเองนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าประมาณนี้สำหรับตัวที่เป็น property part property drawing รวมถึง link to property เข้าไปอยู่ใน title box ของเรานั่นเองนะครับ